สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาเรียนเรื่องหน่วยสีแสนสวยนะคะ
สี สีน้ำเงิน สีชมพู สีแดง สีดำ สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีฟ้า สีเทา สีม่วง
สี คำศัพท์ภาษาอังกฤษคือ
Color. Color.
เด็กๆพูดตามอีกครั้งนะคะ
Color.
ภาพนี้คือภาพอะไรคะ แอปเปิลนั่นเอง แอปเปิลมีสีอะไรเอ่ย สีแดง สีแดงภาษาอังกฤษคือ
Red.
เด็กๆออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ
Red.
ภาพนี้คือภาพอะไรคะ กล้วยนั่นเอง กล้วยมีสีอะไรเอ่ย สีเหลือง สีเหลืองภาษาอังกฤษคือ
Yellow.
เด็กๆออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ
Yellow.
ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ดอกกุหลาบนั่นเอง ดอกกุหลาบมีสีอะไรนะ สีชมพู สีชมพูภาษาอังกฤษก็คือ
Pink.
เด็กๆออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ
Pink.
ภาพต่อมานะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ใบไม้นั่นเอง ใบไม้สีอะไรเอ่ย สีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษก็คือ
Green.
เด็กๆออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ
Green.
ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ แครอทนั่นเอง แครอทสีอะไรนะ แครอทสีส้ม สีส้มภาษาอังกฤษก็คือ
Orange.
เด็กๆออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ
Orange.
ภาพต่อมาภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ กางเกงนั่นเอง กางเกงสีอะไรนะ กางเกงสีน้ำเงิน สีน้ำเงินภาษาอังกฤษก็คือ
Blue.
เด็กๆออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ
Blue.
ภาพต่อมา ภาพนี้คือภาพอะไรคะ องุ่นนั่นเอง องุ่นสีอะไรนะ องุ่นสีม่วง สีม่วงภาษาอังกฤษก็คือ
Purple.
เด็กๆออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ
Purple.
ภาพต่อมา ภาพนี้ก็คือภาพฟันนั่นเอง ฟันสีอะไรนะคะ ฟันสีขาว สีขาวภาษาอังกฤษก็คือ
White.
เด็กๆออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ
White.
ภาพนี้คือภาพยางรถยนต์นั่นเอง ยางรถยนต์สีอะไรนะ สีดำ สีดำภาษาอังกฤษก็คือ
Black.
เด็กๆออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ
Black.
และภาพสุดท้าย ภาพนี้ก็คือภาพเก้าอี้ เก้าอี้สีน้ำตาล สีน้ำตาลภาษาอังกฤษก็คือ
Brown.
เด็กๆออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ
Brown.
ใบงานวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำกิจกรรมสีแสนสวย